นอนสว่างสว่างแล้วมื้อนี้
เออ
มันแดดมันร้อน
มันแดดร้อน
ว่าเป็นอยู่บ่น้อไงดมอยู่บ่น้อวะ
มาแต่เอาหญ้าใหม่ๆพร้อมอีกต่างหากเลย
ว่า โอ้
ไปเอาหญ้าจังมาเด่น
ขยันเนาะ ขยัน
ไปเอาหญ้าจังมา
ไปเอาทางไหน
พูดแล้ว
มื้อมื้อนี่
เลาะอันน้า แม่ไหมแม่แม่กึ่งน้าเขาเขาบอกกันนะ เมียไป
อืม
นึกกันไหม
สงเมื่อยแม่นบ่เนี่ยนอนนอนเล่นเลยแม่นบ่
อ่า นอนเล่นนอนคุยไปซั่นแล้วเอาเมื่อยตัวเนาะ
เดี๋ยวนี้เมื่อยไป นอน
มาใหม่ๆ
ขี่รถไกลไปเลยดิบางหันถอยกลับคืนเลยบางหัน
<laughs>
เห็นรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่แสดงว่าเพิ่นมาแต่
ข่อยย่างไปเอา
แต่ว่ารถพ่วงไม่ได้อยู่นี่รถพ่วงมันพังพุ่น
เอาหญ้าแล้ว โอ้
ให้เขาเฮ็ดทันได้แล้วอยู่พุ่นเลยบ่ได้ขี่เลยขี่มอไซค์ไปเอามันเลยเมื่อย
อืม
มันประคองมอไซค์ใส่เอาหญ้าเอาแม่เลยเมื่อย
มือทางมันมาหยาแล้วล่ะ
ทางมันมายากขี่
อืม
ลงไปทงหน้าเขาเนาะ
ดินทราย
ไปย่างปวดเอวซ้ำแม่รับไปยัง
คันมัน ปวดเอวซะแหม่
บ่โอ้ปวดเอว
ง้อหยานะ
เออ
โอ้ยก็ปวดตอนนั้นก็อายุหลายแล้วเนาะ
อืม
เฮ็ดงานหนักๆมันก็ธรรมดาแล้ว
ปวดเอวปวดอ่างเลย
อืม
ไปฉีดยามัน
ใครตัวไป
นอนเล่น
แต่เมื่อวานก็ไปหาหมอดิเมื่อวานก็ไป
นอนเล่นไป ว่าไปหาหมอติ
ไปหาหมอ
เอา
ก็ก็จะไปอัน
พวกจอเลียดรอบปี
นัดไป
โอ้ไป
เออ
ความดัน
รอบปีของ
เจาะเลือดหาอัน
ความดันไขมันนี่แหละจอเลือด
เออ รอบปีล
อืม
หาโรค
ะ
เพิ่มอีก
เขาโทรมานะเขาก็ว่าไปละ
โรคมันสิมีเพิ่มขึ้นอีกบ่
อืม
ว่าเขาว่าเราปกติ
ความดันปกติ ไขมันก็บ่ปกติเพิ่นว่า
ไขมันหลายบ่
แต่จริงแล้วมันเป็น
คือ
ไขมันเหมือนกัน ตอนนั้นเลยเจ้าของก็เลยงดการกินมันกินหยังลงไปแล้วนะมันก็พุงก็เลยลดลงนะมันก็เลย
อืม บ่ ช่วงหันมีพุงบ่
ว้ายพุงว่ามัน
ว่า
มาเป็นคน ท้องพุ่นน่ะ
<laughs>
ว่าตายฮะนี่
เออ
บางทีเขาบอกว่าอย่ากิน มันกินหวานกินมันกินเผ็ดกินหยังนี่ละ
อื
ให้ลดลงสิละ
ม
ไตอิหยัง ตับไตอิหยังก็ดีเพิ่นว่าซั่นหมอว่า
แล้วคนยังเป็นโรคไตหลายจ้ะโรคกระสินแต่ฟอกแต่ฟอกเด้
เออก็จะว่า ไต
ก็แม่นอยู่หรอคุณ
แต่ฟอกเด้
โอ้ยโรคไตโรคความดันโรคเบาหวานนี่มายอดฮิตเลยล่ะ
อืมหลาย
เป็นโรคยอดฮิตเลย
โยกเออ
แล้วขับไปจอเลยนี่เขาก็ส่งไปเขากระสินนี่เนี่ยเขาได้ไป
เจ้าของมัน
อื
อยู่คนเขากระสินสิฟอกไตว่าสั่น
มอายุก็สิน
เขาจะฟอกกัน
เขาเลยฟอกไตแบบนี้ได้ไปหาหมอใหญ่เขากระสิน
หมอใหญ่เพิ่นว่าบ่ทันถึงอยู่
บ่ทันได้ถึงบ่ทันได้ถึงขั้นนั้น
แต่ว่าหมอทั้งนี้ว่าถึงแล้วให้ไปฟอก
หมอทางนี้ว่าถึงแล้วให้ไปฟอกเขียนใบส่งตัวให้ไป
ให้ใบส่งตัวไปเลย
อืม
ส่งให้ฟอก
ว่าส่งตัว
เตรียมเตรียมให้แล้ว
เตรียมให้แล้วผมก็ส่งให้เลย
คันพร้อมเมื่อใดไปเลย บัด
ส่ง
ฟอก
ไปหา
ให้เลย
เมื่อใดไปเลย
ไปหาหมออยู่โรงพยาบาลไงเขาเจ้าบอกว่าถ้าได้ฮอดเวลาแม่นบ่
ให้ทันทีเลย อ่าท่านได้ถึงเวลาเขาให้กินยา
อ๋อ อ่าๆคือคือ
ไปนี่เขาเลยว่า
ต้องไปมันทันควรเลยไหม
อ่าคือว่าเขาเจ้าก็เตรียมพร้อมให้เนาะ
คันว่าต้องไป อ่าเขาเตรียมพร้อมเขาก็ต้องเตรียมพร้อมไป
อ่า
อันถามคุณหมอสิได้ฟอก
เฮ็ดก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็คือแล้ว
อืม
ไตบ่ส่งมาคือว่าสิให้ฟอกไต บ่ว่าซั่นว่า
อ่า
อันคันที่สี่อยู่เขาสั่นว่า
เนี่ย
มา มากะบ่เห็นเนาะบ่ได้ตามสองงวดสามงวดหรอ
แม่น
บ่ค่อยได้เห็น
อืม หรือมันลักถือเลขอยู่ซั่นดีแล้วนี่
บ่แล้วบ่กันกันเรื่องว่าถือมันก็บางเทื่อมันก็เข้ามาอยู่แล้วเฮาบ่ได้ซื้อจังซี่แหม
บ่ เออ
มันก็เข้าเนาะเฮาบ่ได้ซื้อกันอ่าบ่มีเวลาค่ะเนี่ย
แต่ว่าบ่มีเวลาค้ายาก หันห้างนี่เนาะเข้าใจอยู่
เมื่อนั้นเขาซื้ออีหยังเขาซื้ออันเครื่องคานน่ะสิบบาท
เลขอีหยัง
ได้สิบบาทเหมือนกัน ที่กดนี่แหละ จำบ่ได้
ก่อนก่อนซุมนี้ไปนั่นล่ะเลขหยัง
อืม
โอ้จำบ่ได้
ว่าอยู่บ่ได้บ่ได้ตามสองสามงวดมันลักได้เลขดี หรือจังใดบุ บ่เห็นกันเนาะ
มันบ่อยู่มันบ่อยู่นำกันเออ
ถ้ามื้อนี้ก็บ่เห็นมอไซค์บ่เห็นมอไซค์ก็บ่ก็บ่แวะเด้
ก็ก็บ่แวะคือเก่า
ย่านบ่อยู่แม่ครับย่านบ่อยู่ผมย่านบ่อยู่
อ่าบ่อยู่ส่วนมากก็สิบ่อยู่ล่ะ
คือเป็นมิดๆอะนะแต่เลี้ยวเห็นงัวอยู่
งัวมันอยู่ที่สุดอยู่ประจำดอกงัวนั่น
เออ เห็นงัวอยู่ในคอกอยู่นั่นนะ
คนบ่อยู่ คนลางเทื่อก็ไปเอาหญ้าลางเทื่อก็ไปธุระจังซี่ งัวมันก็อยู่นี่ล่ะ
ฝันดีบ่งวดนี่
ก็ฝันดีอยู่แล้วก็จักสิดีบ่ดีล่ะก็ได้มันฝันแบบว่ามัน
อืม
มันสิได้คือจังสิบ่ได้จังซี่แหมแล้วก็สิบวกไปมันสิคือบ่ล่ะ
ก็จักแล้วล่ะมื้อนี้ให้เพิ่นนอนเบ้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นปวดแอว
ปวดเอวครับปวดเอว
<laughs> ไปเอาหญ้ามาปวดแอวผู้เฒ่า
ไปเอาหญ้ามาเนาะ
เอออย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
ปวดเอวคักแท้ๆงวดนี่
เออให้เพิ่นพักผ่อนไปนำ
ก็ว่ากัน
ถ้าเที่ยนางโดนบ่สิปวดแอวบ่สิเป็น
เออ หญ้าไง
ยากอีก เออเอาตามถนัดโลดบ่เป็นหยัง ฝันเป็นจังไดเป็นแต่ได้แต่ดีเป็นแต่คือบ่ไทเฮางวดนี่
ผมก็ฝันว่าผมก็
พี่น้องเพิ่นก็ถ่าอยู่เด้ออย่าว่าบ่ถ่าเด้อ
ว่า ข้ากติทากันก็ข้าหมูได้ก็จะเอาน้ำกันล่ะ คันบ่ได้ก็จะนี่ค่อยๆซีมค่อยๆสมไปอย่างน้อยค่อยซื้อไปก็
ฝันได้เป็นโตได้เป็นหยังบ่หรือจังใด
ได้ก็ว่า ก็ว่ามันก็ได้อยู่นั่นล่ะได้ว่าเลข สองเก้าเก้าสองมาทำนองนี้ล่ะ
อ๋อ ได้
ฝันก็ได้
ได้มาเท่านี้บ่
ได้มาเท่านี้แล้วเนาะเก้าสองสองเก้าเป็นสิล่ะ
เอามาแต่ใส่ดัน
ฝันอยู่หั่นละฝันอยู่หั่นละ
หรือฝันเอาบ่ ฝันได้
ฝันได้นะ
คือบ่เว้าความฝันสู่ฟัง หรือสิเว้าว่า
ฝันว่า เขา
ช่วงท้ายพุ่นบ่ บัดโค้งสุดท้ายพุ่นบ่
ฝันว่าเขามาให้จังซี่ล่ะเนาะ
โอ้
ฝันมันสิให้แท้บ่ล่ะ
อืม
มันให้ข่อยแท้บ่หรือมันตัวข่อยบ่ หมู่เจ้าก็ฟังน้ำข่อยไปซั่นตัวเนาะ
อืม
คันอยากได้ก็ซื้อบ่อยากได้ก็บ่ต้องซื้อเลย
อืม
ข่อยโตข่อยเป็นมัก โตข่อยเองข่อยข่อยมัก สองหกไปสิได้ข่อย
เอา เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันดีล่ะ
เอาหันเอาแล้วล่ะผู้ใดมักอะไร
อืม
ตัวของข่อย ฝันว่าผู้เฒ่ามาให้เนาะจักนี่ว่างได้หรอก
อ๋อ ผู้เฒ่ามาให้
ผู้เฒ่ามาให้ผู้เฒ่าคือกันเอามาให้ เขา
ให้สองเพิ่นให้สองเก้าเป็นบ่
ให้ เพิ่นให้มาสองเก้าเอาให้ควายผู้เฒ่าคือกันละเอามาให้ควายนั่น
อืม
ข่อยกับผู้เฒ่าข่อยก็เลยตีว่าเก้าสองสองเก้าบ่ แปลงซี่
อืม
อ่า หรือก็ หกสองบ่ ผู้ชายน้ำหกน้ำยังไปถึงหกสองสองหกไปถึงบ่แต่นี่ สองคนอยู่นั่นหมู่ข่อยกับสองคนอยู่มาให้กัน
อืม
บ่มีผู้อยู่น้ำมึงสินะ มีทั่วนี้ล่ะ ขันหมูมักกับหมูก็เอาหมูบ่มักหมูก็บ่เอา
เพิ่น มาให้เพิ่นเอามาให้นี่สองเก้า
ครับ
แต่ว่าคือว่าผู้เฒ่าสองคนเก้ากับหกตัวเดียวกันนี่แหละเนาะ
ครับผม ครับเก้ากับหกตัวเดียวกันหันเอาตัว
อืมหันเอา
แต่ตัวตัวตัวกิ่งผมนี่ผมมัก สองหก
ตัวจริงมักสองหก
แต่ว่าผู้เฒ่าเอามาให้นั่น ให้เก้าสอง
อืมเก้าสองเก้าสองหรือสองเก้า
เก้าสองสองเก้าเนี่ยเขาให้ผมนั่น
โอ้ กลับกันเลย
กลับกันทั้งทีละ
เอา
อืม
เก้าสองสองเก้าเก้าสองเนาะ
นั่นสิละ แต่ว่าตัวกิ่งผมผมมัก
มักมัก
สองหก
สองหกเอาตัวมัก
มักสำหรับผม
อืม
ผมได้นี้เท่านี้
อืม
มูอยากได้
ก็เท่ากับว่าได้มาหางเดียวหนึ่งตอนนี้
อ่ามูอยากได้ก็ได้น้ำผมก็อยากเอาก็เอา
อื ม เดี๋ยวเอาขึ้นหน้าจอให้พี่น้องเพิ่นแคปเอากันเด้อนะครับ
อืม
คุณตาล้มเพิ่นได้
ได้ซ้ำนี้
แนวทางมานะครับ
คือบ่แล้ว
ความฝันเนี่ยแต่ว่าเพิ่นท่านได้แจ้งความฝันเพิ่นว่าผู้เฒ่าเอามาให้ เอามาให้นี่เป็น เลขตัวเดียวนะครับคือสองเก้าเก้าสองตัวกลับแต่ว่าในใจเพิ่นนี่เพิ่นมักสองหกคนนี้ เพิ่นบ่เอาอันสองเก้าที่บัดที่นี่ เอาตัวเพิ่นมักเด้อครับเด้อ ตัวเพิ่นมักคือสองหก แต่ว่าผู้เฒ่าเอามาให้สองเก้าเก้าสอง เพิ่นว่าผู้เอามาให้ก็เป็นผู้เฒ่า เพิ่นก็ตีเพิ่นเป็นผู้เฒ่าคือกัน ก็เลยเป็นสองเก้าเก้าสอง ผู้เฒ่าสองคนแม่นว่าคนตาลม
ครับ
ครับเอาตามนั่นเด้อครับเด้อ เพิ่นปวดหลังปวดเอวครับมื้อนี้ที่แรกก็ว่าสิบ่ถามเพิ่นดอกเห็นเพิ่นอาการบ่ค่อยดีเพิ่นก็เลยว่าคันมาแล้วก็เว้าสู้กันฟังโลดเพิ่นว่า บ่เป็นหยังดอกก็ปากดอกเว้าบ่ได้